รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับเป็นไถนานะครับเป็นคันนานะครับเท่ากับให้รถนะครับมาดันคันนาออกวิธีในการวางแนวยางกันครับ นะครับ มาถึงขั้นตอนในการปรับพื้นที่นะครับ จากเดิมตรงนี้นะครับเป็นครับเป็น ขั้นคู่นะครับ เป็นไถนานะครับ เป็นคันนานะครับเท่ากับให้รถนะครับ มาดันคันนาออกนะครับ แล้วก็ ดันดินนะครับ ไปใส่นะครับ ใน ตรงไหนที่มันเป็น เป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมเป็นร่องนะครับให้รถดันดินไปใส่แล้วก็จะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไถนะครับ เป็นการไถเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในส่วนที่นะครับ ทำการไถแล้วครับปรับพื้นที่แล้วก็ไถเรียบร้อยครับพื้นที่ตรงนี้นะครับได้ทำการไถแล้วก็ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตรงนี้นะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการนะครับไถยกร่องขึ้นนะครับ ก่อนสิการทำการไถนะครับเราต้องไปวัดนะครับวางแนวยางซะก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีในการ วางแนวยางกันครับ
ระยะปลูกที่แนะนำตามตารางนะครับ ภาคอีสานพื้นที่ราบนะครับ ผมเลือกปลูกที่ สามคูณหก ห่างจากเขตแดน หก เมตร
ก็จะมานะครับ วัดระยะเริ่มตีนะครับ เริ่มตีแถวยางนะครับ การเริ่มตีแถวยางเข้าสิวัดระยะครับ วัดจากเขตแดนมานะครับ ห่างจากเขตแดนมาหกเมตรนะครับ ประมาณหกเมตรจะใส่ระยะประมาณหกเมตรครับอันนี้ก็ตัด ตัดไม้มานะครับ นี่ไม้นี่ยาวหกเมตรนะครับ ตัดตัดมาหกเมตรแล้วก็วัด นะครับ จากเขตแดน ครับ ออกไปหกเมตร ประมาณนี้เขาสิวัด จากเขตแดนหกเมตรแล้วก็วัดเป็นเส้นตรงนะครับ แนวยาวจะวัดปักหลักไปเรื่อยๆนะครับ ปักหลักให้รถไถนะครับ ให้รถไถไถนะครับ ไถให้มันตรง ตามหลักที่เขาวางไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะพานะครับ ไปเบิ่ง หลายท่านอาจจะสงสัยว่านะครับเป็นหยังคือต้องหลักแรกเป็นหยังเป็นหลักใหญ่นะครับหลักต่อมาเป็นหยังคือเป็นหลักน้อยนะครับ หลักน้อยหลักใหญ่นะครับหลักใหญ่นะครับเฮาสิ ใส่นะครับ หลักใหญ่อยู่สามจุดนะครับ จุดนะครับ จุด ต้นจุดกลางแล้วก็จุดปลายนะครับ ตรงนี้เพราะมันพื้นที่มันแล้วแต่พื้นที่เฮานะครับ ว่ายาวนะครับสันยาวส่ำใดนะครับ เพราะว่าหลักใหญ่นะครับเฮาสิใส่ในการดึงเชือกนะครับเฮาสิดึงเชือกจากหลักแรกนะครับ จนถึงหลักสุดท้ายนะครับ เป็นเชือกนะครับ มัดเชือกยาวเลยนะครับ เพื่อในความแม่นยำนะครับ ในในขั้นตอนที่การที่จะเจาะหลุมปลูกนะครับ แต่หลักน้อยนะครับเฮาใส่ไม้ให้รถไถนะครับ เห็นระยะแถวเฮานะครับ ให้เขาไถนะครับไถพูนขึ้นนะครับไถพูนขึ้นพูนก่อนที่ไถขึ้นนะครับ ให้มันตรงนะครับ ให้ในระยะที่เฮาต้องการนะครับ ทางเขาปักหลักใหญ่ อ่านะครับอยู่ต้นแล้วนะครับแถวต่อไปเขาก็ใส่หลักใหญ่คือกันนะครับ เพราะว่ามันสิง่ายในการอ่า ใส่ย้ายเชือกนะครับย้ายเชือกจากหลัก หลักต่อไปนะครับเขาก็มัดใส่หลักใหญ่เลยนะครับหลักน้อยมันสิบ่สามารถมัดเชือกได้นะครับ เป็นเหตุผลว่าเป็นหยังคือต้องใส่หลักน้อยหลักใหญ่นะครับ
พอปักแถวแรกเสร็จแล้วนะครับ แถวต่อมาเราก็สิ เฮ็ดคือกันนะครับ วัดออกมานะครับ วางไม้วัดออกมาจากหลักที่เราปักนะครับ วางไม้ออกมานะครับหกเมตรนะครับ ส่วนระยะห่างนะครับของไม้น้อยนะครับเราก็สิวางนะครับ บ่ถี่บ่ห่างจนเกินไปนะครับ ให้รถไถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ เวลาไถนะครับ แล้วก็ นิดนึงนะครับ จะมีเชือกฟางนะครับ วางแดงนะครับ มัดตรงปลายนะครับ เพื่อให้นะครับการมองเห็นนะครับ มองได้เด่นได้ชัดนะครับ เวลาไถมันก็จะไถได้ง่ายนะครับ ไถได้ตรงนะครับ
จะพาเบิ่งรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับให้พี่น้องนะครับฝากกดติดตามนะครับ ไร่สำราญไปเลยนะครับขอบคุณครับ